สวัสดี วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ แล้วก็มาคุยเรื่องโซลาร์เซลล์ PSI ตัวโซลาร์เซลล์ PSI นะครับ ที่ลูกค้าหลายๆคนที่กำลังสนใจติดตั้ง แล้วก็กำลังลังเลอยู่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะติดตั้งยี่ห้อไหนดีนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเลยว่าที่ทางร้านติดตั้งจะเป็นโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ PSI นะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นของ PSI หมดเลยนะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ก็เป็นของ PSI นะครับ ชุด ตู้คอน sumer ก็เป็นของ PSI นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งสายนะ สายนำสัญญาณนะครับ ก็เป็นของ PSI นะครับ สายเคเบิลนะครับ ยี่ห้อ PSI นี้นะฮะ ผมได้ยินมาตั้งแต่ ผมเป็นเด็กๆ ตั้งแต่สมัย เสาอากาศ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดาวเทียม ดาวเทียมที่อยู่บนหลังคาบ้านเรานะ ที่ผมไปติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคนเนี่ย ก็คือยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อของ โซลาร์เซลล์นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ วางใจได้นะครับโซลแกนเขาอยู่แล้ว PSI วางใจได้นะฮะแต่อุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับที่เกิดในข่าวนะครับ ผมคิดว่าเป็นไปน้อยมาก 100% นี่คือแบบ 0.001% ที่จะเกิดขึ้นนะฮะที่เป็นข่าวนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับของเรานะฮะจะเป็นทุกตัวนะครับ ทางเราเนี่ย คือมีการเข้าระบบอย่างดีนะครับ แล้วก็ย้ำหางปลาทั้งหมดเลยนะฮะไม่มีการหลวมแน่นอน แล้วก็การติดตั้งของตู้ อินเวอร์เตอร์ของ PSI เราได้ใส่นะฮะตัว CT การย้อน ที่ได้มาตรฐานการไฟฟ้านะครับ ไม่ให้ไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยย้อนออกไปข้างนอกนะฮะเราได้ใส่ CT กันย้อนให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ เสาเป็นเสา Wi-Fi นะฮะที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ได้ดูการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยผ่านแอปมือถือนะครับ แล้วก็ที่เป็นข่าวนะฮะเรื่องอุปกรณ์ การติดตั้งนะครับของเรานะครับ เราจะใช้สาย PSI นะครับเป็นสายPV นะครับ เราเผาให้ดูเลยนะครับ ว่าสายนำสัญญาณของโซลาร์เซลล์เนี่ยสายโซลาร์เซลล์เนี่ยติดไฟหรือเปล่าไหม้ไหมหรือว่าลามไฟไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่ติดไฟด้วยนะฮะ ไม่ติดไฟด้วย เป็นมาต่อสายดำนะว่าติดไฟไหมสายโซลาร์เซลล์นะฮะ ตรงนี้ผมทดลองให้ดูเลย ไม่ติดไฟนะฮะไม่ติดไฟ ต่อไปนี้ก็เป็นหัว MC4 นะฮะยี่ห้อ PSI หัว MC4 นะที่เราต่อบนแผงนะฮะ ว่าจะตอนนี้เราจะมาหัว MC4 นะฮะเราจะ test หัว MC4 ให้ดูนะฮะแล้วก็เผาให้ดูเลย หัว MC4 ติดไฟไหมแล้วลามไฟไหมนะฮะเราลองมาดูแต่ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเขาจะติดไฟแล้วเขาจะหยดนะฮะ นี่เผาให้ฉ่ำเลย เอาง่ายๆเอาให้ติดอ่ะ ดับไปแล้วนะฮะ ติดไฟแต่ไม่ลามไฟ ก็เป็นหัว MC4 ของ PSI นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทดสอบแล้วนะฮะว่า อุปกรณ์การเข้าสายของ PSI เราได้ย้ำหางปลาทุกตัวเลยนะฮะ แล้วก็สาย PV สายแผงโซลาร์เซลล์เราก็ได้เผาให้ลูกค้าดูแล้วนะฮะว่า ตัวสายตัวนี้นะไม่ติดไฟนะฮะ ไม่ติดไฟแล้วก็หัว MC4 แล้วก็ทดลองเผาให้ลูกค้าดูแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะก็เป็นแบรนด์ PSI ทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะครับ ในแบรนด์ PSI วางใจได้นะฮะ ก็แผงนะฮะแผงโซลาร์เซลล์นะเราก็ใช้เป็นของ PSI นะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งแล้วยกขึ้นหลังคาเราจะให้ลูกค้าดู บาร์โค้ดแล้วก็ serial number ของลูกค้าทุกคนนะฮะที่ก่อนที่เราจะยกขึ้นหลังคานะฮะ ไม่มีการหมกเม็ดนะครับ PSI 100% เราติดตั้งจริง แล้วก็รับประกันให้ลูกค้าจริงนะฮะ มีศูนย์บริการทั่วประเทศ สนใจลูกค้าโทรมาสอบถามได้เบอร์ที่ผมจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็สอบถาม inbox เข้ามาถามได้แล้ว หรือติดต่อ คุยรายละเอียดได้แล้วจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับบ้านลูกค้านะครับ ยากง่ายขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับผม